กราบสวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสาน มื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้ไปติดตามเรื่องราวความฝันของพ่อทองล่าเนาะค่ะ พ่อทองล่าค่ะ เพิ่นฝันค่ะ ฝันว่าพ่อใหญ่บ้านผู้ซอยค่ะ ไปประชุมอยู่อำเภอเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นอยากไปนำพ่อใหญ่บ้านเนาะค่ะ เพิ่นไปกับหลานค่ะ ไปฮอดอำเภอ เพิ่นเข้าทางหลังค่ะ แต่ว่ามีแต่บ้านคนปลูกตันไว้เนาะค่ะบ่มีทางรถมีแต่ทางคนย่างเพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ได้เอามอไซค์ไปกับหลานค่ะกลับไปขี่เสียดขี่ส้นข้าวของของเขาเจ้าค่ะ เรื่องราวความฝันของพ่อทองล่าเพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวใดค่ะกะไปฟังเบิ่งเอานำกันเนาะค่ะ กับความฝันของพ่อทองล่าค่ะ กับสวัสดีค่ะพ่อทองล่าค่ะ
ครับ สวัสดีครับ FC ครับ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของพ่อทองล่าเนาะค่ะ เพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวใดค่ะก็ฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ กับความฝันของพ่อทองล่าค่ะ ฝันว่าจังไดพ่อทองล่าค่ะ
โอ้ยฝันว่าได้ไปประชุมอำเภอ นำผู้ใหญ่บ้านกำนัน ผู้ใหญ่บ้านกำนันเพิ่นไปประชุม อยู่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองนะ
ค่ะ
ป่านนี้ก็บ่แม่นข้าราชการนำเพิ่นดอกหั่นน่ะอยากไปคือจั่งใดบุคืออยากไปบุ
ในความฝันนั่น
แม่น
เห็นเพิ่นประชุมก็อยากไปนำเพิ่น
เอออยากไปนำเพิ่น
เพิ่นได้ส่วนบ่
เพิ่นก็บ่ชวน เพิ่นก็บ่ว่าจั่งใด
เพิ่นก็ให้ไปนำ
หั้นน่ะไป เพิ่นก็บ่ให้ไปนำหั้นไปไผไปมัน
ไปไผไปมัน
แม่น ไปคนละเทื่อเพิ่นไปก่อนก็ไปนำก้นเพิ่น
ค่ะ จังไดต่อบัด
<coughs> บัด ไปก็บ่ได้เข้าทางหน้าที่ว่าการเข้าทางหลังที่ว่าการอำเภอ เข้าทางหลังมัน ทางสิเคยเที่ยวมันบ่มีทางเที่ยว มันมีแต่เรือนคนเรือนคนปลูกเต็มเบิดแถวนั้นมีแต่คนอยู่
ค่ะ
เรือนหลังน้อยๆตอกขอบแคบๆดอกอยู่หั่น
เคยเป็นทางรถใหญ่เคยเที่ยวที่ก็มีแต่บ้านคน
ตามทาง แม่นมีแต่เรือนคนบ้านคน หลังบ่ใหญ่มันแต่หลังน้อยๆตอกขอบแคบๆหลังหนึ่งหลังหนึ่งนี่คนอยู่ หลาย ผู้หญิงก็หลายผู้ชายก็หลาย อยู่ในเรือน
ผู้หญิงก็หลายผู้ชายก็หลาย
แม่น
แต่ว่ามีเบิดสู่หลังคาแม่นบ่คน
มีเบิดซุหลังคาคน
คนเป็นสนั่นอยู่แม่นบ่
แม่นคนหลาย มีเด็กเล็กน้อยก็มีนำ
ค่ะ จังไดต่อ
บัดนี้ก็ <coughs> รถมอไซค์เข้าบ่ได้แล้วบาดนี้ ทางพอจะย่างคนย่างหลมแต่คนย่าง รถมอไซค์ มันก็เข้าอย่างยากว่าซั่นแหม
ค่ะ
เข้าไปก็กรีดนั่นกรีดนี่เข้าไปก็ยังฝืนเข้าไปอยู่ ก็เลยฝืนเข้าไปลองเบิ่งว่าสิไปหอประชุมเพิ่นละหอประชุมในอำเภอ
ค่ะ กรีดก็ไป
กรีดก็ไปขับก็ไปคิดว่า ไปก็ไปหากกหาไปที่แรกก็ไปหาอันนั้นก่อน ไปหาไหเพิ่นตั้งไว้ เพิ่นเฮ็ดฮ้านตั้งไหไว้นะ
ค่ะ
เฮ็ดฮ้านตั้งไหไว้ 3-4 หน่วยนี่แหละไปหาโลนลงเบิดคุหน่วย
ไหนั่น
หาไห ออกจากไหก็ไปหากกบักหุ่งอีกบาด กกบักหุ่งก็โลนลงอีก เจ้าของเพิ่นก็นอนนั่งเหลียวอยู่เทิงเรือนเพิ่นอยู่เพิ่นบ่ว่านี่ก็เลยเก็บขึ้นให้เพิ่นนะ
ไหน่ะบ่
เทิงไหเทิงบักหุ่งน่ะเก็บขึ้นให้เพิ่น
ค่ะบ่มีแนวแตกไหแตกบ่
ไหก็บ่แตก
บักฮุงนี่หล่นลงเลย
บักหุ่งก็หล่นคือกัน ว่าจังได๋จังฝันแนวจังว่า
ไปกับไผบัดนี้ไปประชุม
ไปกับหลานน้อย
ขี่มอไซค์
ขี่มอไซค์ไป
ไปกับหลานน้อยสองคน
แม่น หลานน้อยๆกำลังเข้าโรงเรียนป.1 ป.2 นี่นะ
ค่ะ แต่ว่าตำบักฮุงตำไหแล้วได้เข้าไปหาพ่อใหญ่บ้านบ่
ไปบ่ฮอด ได้หูเมียก่อน
ไปบ่ทันฮอดผู้เมื่อก่อน
แม่น
ค่ะ ถ้าให้ พ่อตีเป็นตัวเลขพ่อสิตีเป็นตัวใด
ว่า บักหุ่งก็ห้าไหก็ห้า สิบ่55 56ไปซั่นบ่
5556
แม่น คิดมักแหละ5556
ค่ะ เพราะว่าได้ตำไหกับบักฮุงเนาะ
แม่น
ค่ะบักฮุงนี่ก็ตีเป็นห้า
แม่น หรือว่าสิตีเป็นตัวใดแล้วแต่ผู้มักเนาะ คิดว่าเป็นห้านี่แหละบักหุ่งกับไห สิเอาศูนย์ก็ใส่มันคือเลขศูนย์บ่มันก็บ่แน่ ไหมันก็สิเป็นเลขศูนย์ก็ได้ เพราะว่ามันกลมคือเลขศูนย์แหม
ไหกลมเลย
แม่น
ไหมุ่นไหป้อมๆบ่หรือจังได
ไหมุ่นๆป้อมๆแต่ว่ามันบ่คือไห สมัยใหม่เด้เป็นไหสมัยก่อน ไหมันสิเป็นสองชั้นหน้าปากมัน มีดินพร้อม แต่ว่าไห สมัยก่อนมันสิ มันสิเป็นแบบว่ามันสิมีลิ้นสองชั้น เขา คือคนอีสานเขาเฮ็ดปลาแดก เขาสิเทน้ำใส่ แล้วก็เอาครกงุ้มไว้ แมงวันมันก็เข้าบ่ได้ บ่ได้เข้าไปไข่ ไปเป็นตัวหนอนว่าซั่นแหม
ค่ะ เป็นไหโบราณเนาะ
ไหโบราณสองชั้น ลิ้นมันสองชั้นเห็นไหม
ค่ะ แต่ว่าตีเป็นไห มันเป็นสองชั้นได้สิคิดเอา 55
แม่น
ค่ะ 55 56 นี่คือจั่งใด
55 56 ก็เพื่อมันขึ้นมันลงนี่ละ
กันเนาะ
แม่น
แต่ว่าขี่รถไปตำนี่ก็สิสำคัญ รถ เลขทะเบียนรถ
ทะเบียนรถนี่ก็ 8454 มันก็คล้ายๆ กันอยู่
8454
แม่น
8454 หลังจากหั้นตำแล้วเพิ่นก็บ่ว่าบ่หยัง ก็ฮู้เมือ
เก็บบักหุ่งขึ้นให้เพิ่นแล้วก็ เพิ่นก็บ่ว่าหยัง ก็มันก็ไปบ่ได้แล้วบาดนี้ เข้าไปบ่ได้ก็ได้ฮู้เมือ
เข้าไปในหาผู้ใหญ่บ้านกำนันก็บ่ได้เนาะ
แม่น ไปบ่ได้
ค่ะ แต่ว่าหลานน้อยก็ไปนำกันเนาะ
แม่น
เรื่องราวความฝันของพ่อทองหล้ามีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
มีส่ำนี่ล่ะ ฝันส่ำนี่
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านรับชมรับฟังเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ ตัวเลขของพ่อทองหล้าเนาะค่ะ ตัวเลขของพ่อทองหล้าค่ะ 55 ค่ะ 55 พ่อทองหล้าเพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าได้ไปที่ว่าการอำเภอไปประชุมนำพ่อใหญ่บ้านกำนันเพิ่นเนาะค่ะ แต่ว่าไปกับหลานค่ะ เข้าทางหลังที่ว่าการเนาะค่ะ บ่มีทางรถค่ะ มีแต่ทางคนย่าง พ่อทองหล้าก็เอารถมอเตอร์ไซค์เข้าไปค่ะ ก็ไปตำไหเนาะค่ะ ตำไหเพิ่นตีเป็นตัวเลขค่ะ ไห 5 เนาะค่ะ เพิ่นตีเป็น 55 ค่ะ เพิ่นกันเนาะค่ะ กัน 56 ทะเบียนรถที่เพิ่นขี่ไปค่ะ 8454 เนาะค่ะ 8454 ค่ะ ทะเบียนรถ วันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำแน่เด้อค่ะ ถ้าบ่ทันได้กดติดตามป้าบนคนอีสาน ขอฝากช่องป้าบนคนอีสาน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ โชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยรวย เฮงเฮงปังปัง กับตัวเลขของพ่อทองหล้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ